สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆพ้อกันอีกตามเคยนะจ๊ะ มื้อนี้หมู่เจี๊ยบมาจากไอ้ห้างนะจ๊ะแถวบ้านหลังเก่าไปซื้ออินเทอร์เน็ตพี่น้อง เพราะว่าหมู่เจี๊ยบมีแต่อินเทอร์เน็ตในโทรศัพท์แต่อินเทอร์เน็ตบ้านบ่มีก็เลยต้องไปซื้อกล่องนะจ๊ะแฟนน่ะเพิ่นออเดอร์ได้ตั้งหลายมื้อแล้วก็เลยมีโอกาสมื้อนี้ไปแล้วก็ แฟนไปรับแม่ย่ามาตั้งแต่ตอนบ่ายโมงนะจ๊ะตอนนี้เพิ่นก็อยู่กับเอมินแล้วก็น้องหมา เจี๊ยบกับแฟนก็เลยมีโอกาสได้ ไปห้างแล้วก็ไปเอานั่นแหละไปเอาอินเทอร์เน็ตเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปบ้านหลังเก่าพี่น้องไปขนเอาของที่เหลือมาอีกนี่เด้ กรอบรูป แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ มันเป็น เอ่อ what English เขาเรียกว่า มันเป็น มันบ่แม่นตู้ไหมพี่น้องแต่ว่ามันมันเป็นคล้ายๆแบบ ไว้สำหรับใส่เสื้อผ้าได้พับแล้วก็ใส่เนาะจ้ะหมู่เจี๊ยบจะเอามาไว้ใส่พวกแบบเสื้อผ้าเล่นเอมินจั่งซี้มันสิสะดวกสบายเนาะจ้ะ แล้วก็วัน บ่วันพฤหัสก็วันศุกร์อาทิตย์นี้หมู่เจี๊ยบต้องไปเฮ็ดความสะอาด บ้านหลังเก่า เพราะว่าเขาสิเข้ามาอยู่วันที่หนึ่งสิงหานี่ เราต้องเฮ็ดให้เรียบร้อยเนาะจ้ะเหมือนแบบว่าเขาเข้ามาก็อยู่ได้เลย บ่งั้นก็ เขาอาจสิเฮ็ดความสะอาดอีกเทื่อหนึ่งก็ได้ถ้าว่า ถ้าว่าเขาต้องการที่สิเฮ็ดเนาะจ้ะแต่เราก็ต้องเฮ็ดให้เนียบ ก็เหมือนตอนที่เราย้ายเขาคือกันจั่งซี้ นั่นแหละพี่น้อง วันนี้แบบร้อนมากสองสองถึงสามมื้อมานี่ร้อนร้อนร้อนตับสิแตกเลย พวกเจี๊ยบอยู่ในบ้านนี่ต้องเปิดประตูหลังบ้านเนาะจ้ะร้อนร้อนมากๆแล้วก็เปิดพัดลม เปิดพัดลมคนละ คนละเครื่องกับแม่ย่าเนาะจ้ะเปิดให้แอร์ไอ้มันเข้า แล้วก็ให้อากาศข้างในมันร้อนน่ะเอาออกนะจ๊ะ แล้วนี่ก็ฝนตกพี่น้อง เดี๋ยวเจี๊ยบให้เบิ่งเนาะจ้ะ นี่ ถนนยังเฉะอยู่เลย ฝนตกแล้วก็ สว่างเลยทีนี้ อืม นี่เลยบนแถวบนไอ้ เจี๊ยบอยู่นะจ๊ะ อาจสิมีพวกตึกราอาคาร ก็ก็หลายอยู่แต่ก็บ่หลายส่ำแถว บ่อนเก่าหมู่เจี๊ยบอยู่ อันนี้ก็สิเป็นพวกแบบเขานั่งดื่มนั่งหยังเลย แต่ห้างอะสิหลายพวกห้างแบบนี้เดะ ห้างน้อยน้อยห้างคือบ้านเราพวกเซเว่นเซเว่นก็เกือบคล้ายๆกันนะ หลายนะจ๊ะประมาณ สี่ห้าล้านพู้นน่ะ นี่ก็เห็นบ่นี่ มีอีกอันหนึ่ง ตอนนั้นหมู่เจี๊ยบย่าง ย่างจากบ้านหมู่เจี๊ยบมาเข้าห้างนี่ ประมาณสิบ สิบห้านาทีนี่แหละ ย่างแบบกับลูกชายนำเลยจ้ะ ทางนี้ก็มีพี่น้อง ขวามือก็ ขวามือก็จะเป็น ทุ่งนานะจ๊ะที่เกียบมายางมันนั่นเลย เดี๋ยวพี่น้อง อันนี้มันจะเอาหลอดไฟมา หลอดไฟ แล้วก็ ไอ เอียงนะ กระชาย แฟนเอาไปก่อนละ กรอบรูป แล้วก็ นี่แหละที่ว่าใส่เสื้อผ้า แม่ สิ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย